น้ำจิ้มไก่นี่คือมีทุกซุปเปอร์ญี่ปุ่นนะคะ โซนเส้นขนมจีนญี่ปุ่นนะคะ อย่างเงี้ย เส้นขนมจีนญี่ปุ่นเนี่ยแค่100 เยน30 บาทนะคะ ชอบนะคะ เป็นไดฟุกุไอศครีมนะคะ
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ก็ยังมีหิมะให้เห็นอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวมากนะคะ ยังละลายไม่หมดค่ะ แม้กระทั่งฝาถังขยะนะคะทุกคน ก็มีหิมะเกาะอยู่ค่ะ เคาะแล้วนะคะ แต่ไม่ออก แม่เคจิก็ขอยกไปแบบนี้เลยละกันค่ะ และตรงนี้นะคะ เหมือนน้ำแข็งใสเลยค่ะทุกคน แต่ว่าคือโซนผักสวนครัวของแม่เคจินะคะ สวยมาก แต่เราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวสะระแหน่ของเราจะตายนะคะ ต้องเคาะน้ำแข็งออกค่ะทุกคน คือน้องรอดมาได้ก็ดีใจมากแล้วนะคะ เคาะ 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 เอาออกให้หมด ยังไม่หมดนะคะ ยังซ่อนอยู่อีกหนึ่งกระถางค่ะ เคาะ เคาะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปจ่ายตลาดกันต่อเลยค่ะ
วันนี้แม่เคจิมาช้อปปิ้งนะคะ มาจ่ายตลาด แล้วก็เย็นนี้เราจะทาน ซุกี้ยากิกันนะคะ
อันนี้คือซาลาเปานะคะ แพ็คหนึ่งมี 5 ลูกค่ะ คิดแล้วนะคะ ลูกหนึ่งก็ไม่ถึง 20 บาทค่ะ 16 บาทเท่านั้นเองนะคะ โซนนี้ก็ขายขนมจีบซาลาเปาปอเปี๊ยะเกี๊ยวซ่านะคะ เป็นอาหารที่เอาไปทอดหรือว่าไปนึ่งก็สามารถทานได้เลยนะคะ อย่างเกี๊ยวซ่าแพ็คนี้ค่ะ ราคาประมาณ 49 บาท ได้ตั้ง 12 ชิ้นนะคะ เราก็สามารถเอาไปทอดแล้วก็ทานได้อร่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปผสมเอง แล้วก็ไปห่อเองนะคะ อันนี้คือปอเปี๊ยะค่ะ อันนี้ราคาจะแพงขึ้นมานิดนึง 5 ชิ้นอยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะคะ มีวิธีทอดให้ด้านหลังเรียบร้อยค่ะ ส่วนอันนี้คือขนมจีบนะคะ ขนมจีบก็ได้แค่ 6 ชิ้นค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 87 บาท แต่ว่าก็สะดวกกว่าที่เราไปห่อเองค่ะ อันนี้คือกุ้งหวานนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเขาเอาไปทานเป็นซาชิมิค่ะ ส่วนแม่เคจินั้นนะคะ จะเอาไปทำกุ้งแช่น้ำปลาค่ะทุกคน ใช้กุ้งอันนี้ทำนะคะ ก็คือรับรองท้องไม่เสียค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ไปหาเนื้อวัวอร่อยๆ ไปทำสุกี้ยากิกันค่ะ นี่นะคะ ก็คือราคาเท่ากันหมดเลย แต่ว่าแม่เคจิแวะไปเห็นป้ายเหลืองค่ะทุกคน แพ็คนี้ลด 10% นะคะ ยังไงเราก็จะทานวันนี้อยู่แล้ว เอาแบบนี้แหละค่ะ ถูกดี อันนี้คือเนื้อหมูสไลด์นะคะ ประมาณครึ่งกิโลอยู่ที่ 276 บาทค่ะ ช่วงนี้นะคะ เนื้อหมูก็แพงทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าที่ไทยหรือญี่ปุ่น อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็คือน้ำซุปสุกี้ยากิค่ะ แม่เคจิชอบใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าสะดวกแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ
อันนี้คือข้าวโพดกระป๋องนะคะ เราก็จะเอาไว้ทำพวก โอมไรซ์นะคะ ข้าวห่อไข่ ก็ทำข้าวโพดคลุกเนยนะคะ ซื้อแบบแพ็คแบบนี้ก็จะถูกนะคะ ใส่ข้างล่าง อันนี้เป็นเส้นพาสต้าที่แม่เคจิใช้ประจำนะคะเนี่ย อันนี้ 321 เยนนะคะ ใช้สะดวกมากค่ะ 1 มัดนะคะ เขาจะแบ่งเป็นมัดๆ 1 มัดคือ 100 กรัมนะคะ 100 กรัมก็ต่อ 1 คน ก็สามารถแบบหยิบต้มได้เลยนะคะ ง่ายมาก อันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะคะ ถ้ายี่ห้อเนี้ยอร่อยเป็นของฮาชิโนโมโตะนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือซุปไก่ซุปนะคะ ผงซุปอร่อยมากค่ะ ป๊าป๊าชอบ เดี๋ยวนี้ซุปเปอร์ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็มีกะทิมาขายแล้วนะคะ แต่ก็จะแพงหน่อย น้ำจิ้มไก่นี่คือมีทุกซุปเปอร์ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาทานกับ สลัดโรลนะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นสลัดโรล แผ่นกลมๆนะคะ โซนนี้ก็จะเป็น ซอสนะคะ ที่ใช้สำหรับ ปรุงอาหาร ก็คือสามารถทำได้ตามนี้เลยค่ะ ตามหน้ากล่องเลยนะคะ เราก็แค่หั่นส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ผัดกับซอสที่เขาให้มาในนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะได้อาหารที่ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะทุกคน รสชาติก็อร่อย กล่องหนึ่งก็ทานได้ทั้งบ้านนะคะ ใช้อันนี้ค่ะ กล่องนี้ก็3สำหรับ 3-4 คนนะคะ อันนี้กล่องเล็ก อันนี้คือออกมาใหม่นะคะสำหรับ2คน นี่เขาจะมีวิธีทำให้ด้านหลัง เนี่ยค่ะ วิธีทำส่วนใหญ่ตรงนี้ก็เป็นอาหารจีนนะคะ มีทุกอย่างเลย มีเยอะเลย มีเป็นอาหารจีนที่ คนญี่ปุ่นเขานิยมทานนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพาสต้านะคะ พาสต้ารสต่างๆนะคะ มีหลากหลายรส ไม่แพงด้วยนะคะ พาสต้า ข้างในคือจะเป็นซอส เป็นผงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ชนิดของพาสต้า ของไทยก็มีขึ้นห้างนะคะ นี่ มีแกง เขาเรียกอะไร พะแนง อันเนี้ยเป็นแกงพะแนง ส่วนอันนี้คือแกงเขียวหวาน ผัดกะเพรานะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวนี้ ก็ประมาณ 60 บาท อันนี้ข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ที่ใช้ หม้อหุงข้าวทำนะคะ ผัดกะเพราก็มีหลายความเผ็ดนะคะ เดี๋ยวนี้ มีให้เลือกเลเวลความเผ็ด เผ็ดอันนี้ก็เผ็ดเลเวล 4 นะคะ มีมาม่าต้มยำขายด้วยค่ะ อ้าว มาม่าอันนี้คือมาม่าแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็อันนี้มาม่าต้มยำกุ้ง แล้วก็อันนี้คือเป็นเซตผัดไทยค่ะ ก็คือเป็นเซตเลยนะคะ มีซอสมีอะไรเรียบร้อย มีวิธีทำให้เรียบร้อยก็สามารถทำได้เลย ไม่แพงค่ะ 408 เยน ก็ประมาณ 120 บาทนะคะ อันนี้น้ำปลานะคะทุกคน 311 เยน น้ำปลาขวดเล็กๆ 150 ml ไม่ใช่ติ๋วไม่เคยชิมนะคะว่าเป็นเค็มประมาณไหน โอ้ มีนี่ค่ะ กะทิไซส์เล็กด้วยนะคะทุกคน เล็กมาก 200 ml 159 เยนนะคะ ของไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะทุกคน คนญี่ปุ่นเขานิยมทานอาหารไทยกันเยอะขึ้นมากค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ขึ้นห้างเต็มเลย โซนนี้ก็จะเป็น เครื่องปรุงแบบแห้งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเห็ดหอมแบบแห้ง เขาก็มีขายนะคะ มีพวกเห็ดหอมต่างๆ งานะคะ งาขาวงาดำมีหมดเลย แล้วงาบ้านเขานะคะ ก็คือจะแบบมีเป็นแบบเม็ดนะ มีเป็นแบบเม็ด แล้วก็แบบที่คั่ว แล้วก็ยังไม่คั่วนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นที่บดแล้ว มีแยกย่อยเยอะเลยค่ะ เยอะมาก โซนนี้ก็จะเป็นโซนเส้นขนมจีนญี่ปุ่นนะคะ อย่างเงี้ย เส้นขนมจีนญี่ปุ่น ข้างล่างก็จะเป็นเส้นอุด้งนะคะ ใหญ่มาหน่อยก็จะเป็นเส้นอุด้ง อันนี้เกลือนะคะ เกลือแม่เคจิหมดพอดี แล้วก็สาหร่ายนะคะ สาหร่ายเอาไว้ทำบินโตะให้เคจิ แล้วก็เอาไปไว้ให้ป๊าป๊าทานซูชินะคะ อันนี้ 24 แผ่น แล้วก็มีซิปปิดให้ด้วยนะคะ อากาศก็จะได้ไม่เข้า ที่บ้านนะคะ นี่ แล้วก็ซอสอันนี้หมดนะคะ ซอสทงคตสึ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ แม่เคจิก็ไม่รู้ว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ ป๊าป๊าเขาชอบทาน แล้วก็นี่นะคะ น้ำผลไม้ของเคจิ มาทุกอาทิตย์นะคะ ก็ซื้อไปทุกครั้ง ขนมแม่กับเคจิชอบแย่งกันนะคะ ขนมคารามูโจส่วนอันนี้เคจิกับป๊าป๊าก็จะแย่งกัน เราก็ซื้อไป2ซอง อันนี้เป็นช็อกโก้นะคะ เป็นช็อกโกแลต อันเล็กๆ ขนมเด็กญี่ปุ่น มีโดรายากิอันเล็กด้วยค่ะทุกคน โดรายากิช็อกโก้นะคะ 41 เยน เคจิจะกินไหมเนี่ย ลองเอาไปให้ชิมดูดิไข่ด้วยนะคะ มีเบคอนนะคะ เหมือนจะถูก 5 แพ็ค ก็ถูกเหมือนกันนะ ไข่นะคะ ไข่ที่ญี่ปุ่นก็จะมี2สีนะคะ มีสีขาวกับสีแบบนี้ สีไข่ธรรมดา อันนี้ก็คือไข่ไก่นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ด มาแรกๆแม่เคจิก็คิดว่าเป็นไข่เป็ดนะคะทุกคน เหมือนจะมี3สีเลยนะคะ มีสีเข้มๆแบบนี้ สีขาว แล้วก็สีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไอตัวสีแบบไข่ไก่เหมือนบ้านเราอ่ะ ก็คือจะมีวิตามินนะคะ สูงสุดนะคะ แม่เคจิก็ เอาถูกไว้ก่อนนะคะ เลือกกลางๆ ไข่นกกระทาถูกมากค่ะ อันเนี้ยแค่100 เยน 30 บาทนะคะ แล้วก็ แม่เคจิจะเอาไปทำไข่ครกนะคะ 4 อันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นม วันนี้เอารถมาเหมือนเดิม 1 อาทิตย์นะคะ 1 อาทิตย์ก็ประมาณ 5-4 กล่องนะคะ วันละเกือบกล่อง โซนนี้ก็จะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ มีทั้งพิซซ่า ข้าวผัด แล้วก็อาหารญี่ปุ่นพวก แล้วก็มีพวกพาสต้าด้วยนะคะ อันนี้คือข้าวปั้นนะคะ ปั้น อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน Häagen-Dazs ถูกมาก Häagen-Dazs วันนี้ถูกมากค่ะ แถวบ้านอะตั้งเกือบ300 เยนนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยขายแค่192 เยน อันนี้คือรวมภาษีแล้วนะ ถูกมาก เอาไป ไว้เยอะๆนะคะ นี่คือถูกมาก แม่กับเคจิชอบชาเขียว ส่วนป๊าป๊าชอบวานิลานะคะ วานิลา ป๊าไม่ค่อยกินหรอก อันนี้ไงไอติมที่เคจิกับป๊าป๊าเขาชอบนะคะ เป็นไดฟุกุไอศครีมนะคะ 98 เยน อากาศหนาวติดลบก็ยังชอบทานไอศครีมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปคิดเงินกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อร่อยไหมครับ
ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
กินไอติมครับ
กินไก่ปั๊บ
กินไอติมครับ
สวัสดีครับ